สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ หรือว่าปี สองพันสิบเก้า นะคะ ในคริสต์ศักราชนะ ก็ชาวราศีตุลนะคะ คือท่านที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยานะคะ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ก็เป็นการดูดวงความรักทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ ท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ถ้าอยากเจาะจงนะคะ ลงลึกรายละเอียดก็แอดไลน์ไปดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ มันเป็นการดู energy โดยรวมนะคะ ความรักโดยรวมนะ ภายในเดือนนี้ของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะเป็นไปได้ในหลายกรณีนะคะ ก็ ลอง เขาเรียกว่าอะไร ฟังนะคะ เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็คืออะไรที่ตรงนะคะ ก็เก็บไว้ อะไรที่ไม่ตรงก็ทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะเป็นการดูดวงภาพรวมเนาะ ความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมกราคมจะเป็นยังไงนะคะ ความรักของชาวราศีตุลประจำเดือนมกราคมจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่เหตุการณ์ในอดีตนะคะ หรือตำแหน่งในอดีตนะคะ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น หรือว่าที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ แถวกลางจะเป็นตำแหน่งของ เหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ปัจจุบัน energy ปัจจุบันนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณปัจจุบันนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหตุการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นภายในอนาคตแถวที่สามนะคะ ในอนาคตหรือภายในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นไพ่สรุปนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ energy โดยรวม หรือว่าไพ่คำแนะนำก็ได้นะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะ มาดูกันนะคะ ไพ่ชาวราศีตุลนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณน่าจะมีการเลิกลากับใครบางคนไปนะคะ แต่นะคะ การเลิกลาก็มีการเริ่มต้นใหม่เข้ามาเหมือนกันนะคะ ไพ่สิบดาบหกไม้เท้านะคะ มันเหมือนมีการเลิกลากันไป แต่ก็มีการเริ่มต้นใหม่ในกระทันหันนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลนะเบลรู้สึกว่ามันมีการเลิกไปก็จริง แต่ว่า เหมือนคุณเลิกไปเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนมากกว่า โดยใครบางคนในที่นี้อาจจะเลิกกับคุณไป แล้วเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนมากกว่านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเป็น energy แนวๆนี้นะ สถานการณ์ที่คุณเจอปัจจุบันนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Queen of Pentacles ไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไม่ใช่สิบเหรียญสิ อ่า สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เมย์รู้สึกว่าในอดีตคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่นิ่งนะคะ เพราะมีไพ่ Wheel of Fortune เข้ามา ไพ่ชาวราศีตุลนะคะ ไพ่กลางตัวของคุณเนี่ยเป็นไพ่ Queen of Pentacles ถึงแม้จะมีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณก็ยังนิ่งได้นะ คุณก็ยังสงบอารมณ์ตัวเองได้ เหมือนคุณค่อนข้างจะไม่หวั่นไหวกับกับอะไรที่มันเปลี่ยนไปนะคะ เหมือนว่าโอเคเลิกกับใครไป คุณก็ไม่สนใจนะคะ อาจจะไม่ค่อยแคร์ด้วยซ้ำ ดูแล้วคุณนิ่งนะคะ คุณนิ่งขึ้น คุณเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็มันมีไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะคุณอาจจะมีภาระหน้าที่บางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะทำให้คุณไม่สามารถ ที่จะ โวยวายอะไรได้ในความสัมพันธ์นี้หรือว่าเหมือนคุณไม่สามารถจะทำอะไรได้นะคะสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้คือการนิ่งนะคะของชาวราศีตุลนะนิ่งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็อดทนนะคะแต่ว่าแม้ให้ระวังอย่างหนึ่งนะ เหมือนคุณอาจจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ก็จริง แต่ไพ่สิบไม้เท้าเข้ามาเตือนว่า คุณแบกบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปนะคะ คุณแบกบางสิ่งบางอย่างจะเป็นความรู้สึกหรือความรับผิดชอบบางอย่างจนมากจนเกินไปทำให้คุณรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยนะคะ ไพ่เตือนนะคะบอกว่าอะไรถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแบกนะคะทิ้งมันไปบ้างนะคะ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะดีขึ้นไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาบอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสถานการณ์ที่คุณเจอตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้นมันจะได้รับการแก้ไขนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นทิ้งไปบ้างนะคะไม่ต้องแบกมันไว้นะ มาดูสถานการณ์นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ไพ่ The Fool ไพ่ Hangman นะคะ ไพ่สิบเหรียญนะคะในบางท่านนะคะ มันมีโอกาสนะที่จะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วนะเท่าที่เมย์ดูนะคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่คุณอยากจะมีสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่มันเป็น long term relationship ได้ที่มันเป็นครอบครัวกันได้ที่มันสามารถอยู่กันไปจนเฒ่าจนแก่ได้แต่ว่า สถานการณ์ณตอนนี้สิบดาบ Queen of Pentacles แล้วก็ไพ่ Hangman ขึ้นมาว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่แค่ไหนคุณอยากจะอยู่กับเขาแค่ไหน คุณอยากจะสร้างความสัมพันธ์แค่ไหนสิ่งที่คุณทำตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ได้แต่รอแล้วก็นิ่งอย่างเดียวนะคะก็ ไพ่ Energy โดยรวมไพ่เก้าเหรียญนะคะในบางท่านเดือนนี้นะคะ อาจจะยังต้องโสดต่อไปนะคะอาจจะยังต้องโสดต่อไปก่อนสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังอาจจะยังมาไม่ถึงนะคะอาจจะต้องอดทนรอมันไปก่อนแต่เมย์รู้สึกว่าแสงอาทิตย์มันรำไรรำไรแล้วนะคะสิ่งที่คุณหวังกำลังจะมานะคะไพ่ The Fool การเริ่มต้นใหม่กำลังจะมาแล้วก็ไพ่สิบเหรียญนะคะการเริ่มต้นใหม่ที่มันดูเป็นคอมมิตยิ่งขึ้นนะคะที่มันดูมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะกำลังจะมานะคะ แต่สถานการณ์ณตอนนี้นะคะอาจจะยังไม่เป็นใจให้คุณรอไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามารอดูเดือนหน้ากันนะคะว่าชาวราศีตุลเนี่ยเดือนหน้าดวงจะเป็นยังไงเนาะแต่เดือนนี้มันเป็น เดือนที่คุณต้องอดทนมันไปก่อนนะคะถ้าคุณยังโสดอยู่นะคะให้โสดไปก่อนนะคะถ้ามีใครเข้ามานะคะก็อย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะคะให้ดูกันไปก่อนให้ใช้อะไรให้ใช้เวลาดูใจกันไปก่อนเนาะ <coughs> ดูแล้วเดือนนี้นะคะอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาเหมาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานธุรกิจเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่ดูแล้วอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเหมาะในการเริ่มต้นใหม่อะไรนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องนิ่งแล้วก็อดทนรอไปก่อนนะคะเพราะดูแล้วสถานการณ์ยังไม่เป็นใจนะคะ โอเคไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมชาวราศีตุลนะคะประจำเดือนมกราคมไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีตุลนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีตุลเพิ่มเติมคะ ไพ่ The Chariot ขึ้นมานะคะ The Lovers ขึ้นมานะคะ Queen of Cups นะคะ ในบางท่านคุณอาจจะเจอกับความรักที่ต้องแย่งชิงนะ ความรักที่มีคู่แข่งหรือใครบางคนอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ ก็ เขาบอกว่านะคะ ถ้าคุณรักใครนะ ในอีกกรณีหนึ่งว่าไพ่ The Chariot ไพ่ The Lover แล้วก็ Queen of Cups คุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้ใช่ คนนี้ฉันอยากจะลุยนะคะ คนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันรู้สึกแบบเจอปุ๊บ คลิกปั๊บนะคะ connect ปั๊บแบบนี้นะคะ แต่ไพ่ Energy ที่เมย์บอกว่าต่อให้คุณเจอใครนะ เจอปุ๊บอาจจะอยากคบกับคนนี้ปั๊บหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้รอไปก่อน ให้อดทนนะคะ ให้อึบไปก่อนนะคะ เดือนนี้นะ ให้ใช้ระยะเวลาในการดูใจเขาไปก่อนนะคะ เพราะว่า มันมีโอกาสไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีการที่เขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายคนนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณเองที่มีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนนะคะ อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเฉียบพลันนะคะ ให้รอไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลุยเต็มตัว อย่าเพิ่งบุกเต็มตัวนะคะ ห้าสิบห้าสิบ ไปก่อนนะนะคะ เดือนนี้ก็ดูแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือน มกราคมนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ